เด็กเขาอยู่กันที่กุดเนาะไม่ได้ผ่าไปไหนเลยลกเตาเนี่ยเตโอ้ไม่ได้ผ่าน้องผ่านุ่งผ่าลูกผ่าเตา,า,าไปเที่ยวไหนเลยอะโอ้โหสวัสดีจ้าพี่น้องพูนอะเบิง้งอันนี้พูนมาพาม้าเลยคุณพามาไฟติดแล้วพี่น้องไฟติดแล้ว,วนะเขาติดไฟแล้วจ้า ยาแก้วเก่งเนี่ยไยาแก้วอ่ะยาแก้วเก่งนะพี่น้องยผาแก้วตบวมันให้ยาแก้วหน่อยยาแก้วยืนได้นานปกติยาแก้วหลังเดี้ยงแล้วยืนไม่ได้นานกระดูกหลังไม่ไม่อำนวยนี่ยืนได้ยืนเด็กว่าไฟติดแล้วพี่น้องก็ติดไฟแล้วเห็นไหมสวยมากๆเลยติดไฟแล้วติดไฟแล้วสวย อันนี้เป็นคนอันนี้เป็นคนไอ้นั่นคนพามาลึกลึกลังๆอึ้งลึกอักลักว่าเป็นอึ้งลึกอักรักเก็บบรรยากาศไปให้ลูกดูมันก็ไม่เย็ดซ้ํานะพี่น้องค่อยไทยเอ็นนั่นเองเนี่ยนะจะไอ้น่ะใส่ดูดอะไรก็ไม่รู้เอาขายเย็ดมาข้างนึงดิง คอยถ่ายอยันคอยถ่ายรูปโนบนดีกว่าสวยอ่ะจะข้ามไปฝั่งนู้นอยู่เกือบยันย่าน,านเจ้าไม่ติดอันนี้เขาติดไฟแล้วพี่น้องคอยอยากเดิน,นดไปไหนใจลราคอยคัน,อ,นอันนี้ติดยืนจนเกือบเขาติดไฟแล้วเนี่ย วิวธรรมชาตินี่อันนี้ก็วิวไฟแล้วเห็นไหมว่านย่างออกมานังไก่กันเนี่ยโอ้น่ะตึกศาลาอะไรศาลาอะไรเนี่ยไฟว้างๆางลมเย็น สวยเนาะพี่น้องเนาะเจ้าว้าบี่ยมันมีไฟแล้วคนเริ่มมัจอดแล้วคนเริ่มมาจอดแล้วก็เริ่มเดินออกกําลังกายแล้วจ้ะออกกําลังกายแล้วก็มันมีอากาศน้ําตีขึ้นมามันอากาศมันไอน้ําขึ้นมามันเย็นทําให้เราชุ่ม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 อ่ะกลิ่นไอน้ําขึ้นมาเนี่ยหอมล่มเลยนี่รถค่อยจอดกลางถนนเนี่ย คนนี้พามาเดี๋ยวก็จะเอ้ไล่ไม่ได้แล้วพี่น้องคอยก็หมุนหมุนแรงด้วนะหมุนหมุนไปหมุนมาไวหมุนใส่ไปใส่มามือก็มือก็บบะเทียงดอกพี่น้องเอ้ยมือมันก็จะเป็นกกแกกก๊กแกกกงกแก๊กกกกกกก้มือบะเทียงดอกอันนี้ก็ถ่ายเห็นมาเห็นมันมีไฟไฟติดแล้วค่อยๆถ่ายเนีย่ย,ยชัน ยาแก้วไ่ได้เอานั่นมายาแก้วไ่ได้เอาอันที่ยังอันที่เสียบขาตั้งกล้องแม่พี่น้องมันก็เลยแบบใสมือบะเทียงพูดง่ายๆว่ามือไม่เทียงมันก็เลยเป็นแบบงอแงงอแงงอแงงสิงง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 ล่ะพี่น้องนไหมอันนี้วิวรอบเลยนะยายแก้วจะหมุนใหมุนทิศท,ทางสี่ทิศเลย นี้มันก็จะเป็นวิวแบบเป็นวิวท้องฟ้าเป็นแบบสวยงามเนี่ยวิวท้องฟ้ามันก็นี่หมุนหมุนอันนี้หมุนรอบทิศทางนะโยงงนหัวเด้อมูเจ้าโยงงนหัวเด้อพี่น้องเด้อเป็นํำลังใจเห้ย่แก้วเด้อจ้าค่อยหมุนไปเนี่ยทรายไปเสมาก็มาจบที่เดิมจ้ามาจบที่เดิมเนี่ยวิวสวยๆตรงนี้นี่เออนี่เห็นไหม จบที่สวยอากาศเย็เนคอยลอย้อ,อยกกเดคยาเจอสาวเจ้ามาก่อนการป่อยสิอ,อยถอาจเมาเมอนอนอกบกมีเรื่องเดอับแววอนออกตะต้นต้นรื่งเหล่าออกเก็บอเอาออกะเรูปบ้าน เต่าที่นี่าเาด้ตายงไปูอ่่ไปกันน้องเ้อะหาแล้วหาาทีแล <c oughs> ้ว <c> จ <oughs> ้าบ๊ายบายเด้อเป็นกำลังใจเลยเด้อจ้าวิวสวยๆงาม